อีกหนึ่งเมนูที่เราต้องไม่พลาดนะคะ เราอยู่ในเซเว่นนะคะ นี่นี่เขาไปดูเรื่องนี้กัน อยากบอกว่าโคตรดีอ่ะ โอเคแล้วเราก็เลยกินน้ำร้านนี้แล้วนะคะ เดินมาอีกรอบหนึ่งก็คือคนน้อยแล้ว
อืมแล้วตอนนี้คนเริ่มเยอะอีกแล้ว
โอเค ใช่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 เมื่อกี้คือไปถึงซื้อได้เลยเออก็คือมันเป็นน้ำมะเฟือง
เมื่อกี้ไม่มีคิว น้ำมะเฟืองฮะนี่นี่นี่
ถ้าดูโลโก้ร้านจะเห็นว่าเขาจะเด่นเรื่องน้ำมะเฟือง
อืม นี่มะเฟือง อืมมะเฟือง
รสชาติมันก็จะออกแบบเปรี้ยวนำเค็มปะแล่มปะแล่ม
เป็นไงล่ะ
ถ้ากินแบบร้อนๆกลางวันอ่ะน่าจะสดชื่นมากอ่ะ
พูดมากเลย อืม
ไม่รู้ดีท็อกหรือเปล่านะ
เออว่ะ
<laughs> ไม่รู้ดีท็อกหรือเปล่านะ
ก็รู้
ร้านนี้นะคะทุกคนที่ซีเหมือนติงคนเยอะเวอร์โอเค
มีโอกาสก็มาลองนะอืมอันนี้ลองได้ลองได้
ได้ค่ะ โอเค
ว่า
ภารกิจภารกิจเดินตามหาแชมพู
เออ
ใช่แล้วก็เลยเดินมาเจอร้านนี้ที่ตรงหมดคือคนเยอะมากเขาเป็นร้านเกี่ยวกับเป็ด
เออ ร้านเป็ดใช่
เป็ด มันมีมันน่าจะเป็นแบบโจ๊กเป็ดกับบะหมี่เป็ดอะไรอย่างนี้ตะกี้ก็เลยสั่งไปแล้วสองชามค่ะเดี๋ยวรอดูกันนะคะ
บะหมี่โจ๊กอ่าใช่ ครับ
นี่สองชามนะคะชามละหกสิบ
อืม
หกสิบหกสิบไต้หวันอ่ะ
ไต้หวันดอลลาร์อืม อ่ะ
อันนี้หน่อย
อืมมาเดี๋ยวคีบให้ดูแล้วกัน
ไปเหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
เส้นเล็กฮะอืมโอ้ยเส้นหมี่เส้นหมี่
เส้นเล็ก อ๋อเส้นหมี
เส้นห่มี่เส้นหมี่
อ่าแล้วก็มีเนื้อเป็ด
เป็ดกับนี่เป็ดชิ้นใหญ่อยู่นะ
ถั่วงอก นี่
โอ
เป็ดหนึ่งชิ้น
้ เป็ดหนึ่งชิ้น บอก
<laughs> ใช่ใช่
เป็ดเป็นจานเขาก็มีนะ
เออแต่เมื่อกี้เราเราลองก่อนไงโอเคแล้วก็อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
บอกขอลอง อันนี้เป็นข้าวอ้าวไม่ใช่เว้ยอ๋อ
บะหมี
บะหมี่กับเส้นหมี่อ่า
่ เออบะหมี่ก็คือเส้นขาวกับเส้นไข่
เส้นขาวกับเส้นไข่เออโอเค
เออส่วนนี้เป็นบะหมี่โอเคเดี๋ยวขอลองกินก่อนนะคะ
เข้าใจแล้ว ครับ
โอเคนี่ค่ะ ตอนแรกอ่ะเราเดินเลี้ยวมาแล้วว่าเอ้ยร้านนี้ดูน่ากินเป็นอาหารจีนแต่ไม่รู้คืออะไรก็เลยชะเง้อชะเง้อไปอ๋อมันเหมือนเป็ดโอเคโอเคก็เลยเดินเข้าไปกินแต่คนเต็มร้านตลอดเลยเนาะ
ได้
ปรากฏว่าอาก็สั่งเป็นอะไรนะมีหนึ่งชามแล้วก็เป็นเส้นราเมงอ่ะ
มีหนึ่ง เส้นอ่าเส้นบะหมี่
บะหมี่ อ่า
บะหมี่ไข่
ใช่อีกหนึ่งชามกินไปกินมาแปลไปแปลมาอ๋อมันเป็นห่าน
ห่าน ห่าน
ห่านก็ว่าละทำไมครึ่งตัวพันสี่วะปรากฏว่าอ๋อมันเป็นห่านครึ่งตัว
เออ ใช่ อืม
เออเดี๋ยวแปะรูปให้ดู อร่อยนะ
อร่อยครับอร่อยมาก
เนื้อนุ่ม
ใช่
อร่อยเนื้อนุ่ม
ไม่เหนียวเลยอ่ะ
ไม่เหนียวไม่เหม็น
เออแล้ว แล้วจะบอกว่าเส้นเส้นบะหมี่อะอร่อย
อ๋อ
อร่อยจริงๆ
ใช่ใช่
แล้วน้ำซุปนี่ก็อร่อยมาก
น้ำซุปเขาจะแบบ light ๆหน่อยเนาะเออใสๆบางๆสดอร่อยมากเอออร่อยอร่อยนี่นะคะอยู่ตรงซีเหมือนติงเหมือนกันอยู่ตรงไอ้นี้เลยป้ายป้ายป้ายทางเข้ามาเลยอ่ะเนี่ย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 
ด้วยเลยพี่ อ่า อ่า
นี่ฮัลโหลไทเป ตรงนี้เลย แล้วก็ไอชามที่เรากินตะกี้ใช่ปะคะ ประมาณหกสิบไต้หวัน
ไต้หวันดอลลาร์ต่อ
เออก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ก็โอเค แต่จะบอกว่าชามดูเล็กแต่คือมาเต็มชาม แต่ถ้าใครมาหลาย ๆ คนก็แนะนำว่าให้กินหาดละกัน อันนี้ก็อยากกินนะ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วอิ่ม โอเค เดี๋ยวเราไปกันค่ะ Morning ค่ะทุกคน
Morning ครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้วันที่หนึ่งมกรา
จ้า
หกหกเด้อไม่หกเจ็ดใช่แล้ว
หกเจ็ดแล้วสิอืม
สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งนะคะ
ครับ
ขอให้รวยรวยเฮงเฮงปังปังทั้งปีไปเลยค่ะ Morning อีกทีเช้านี้ตอนนี้คือบ่ายโมง
บ่ายโมงเออเวลาปกติของเที่ยวเบาๆแล้วจ้ะ
ตื่นเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นนะคะ เราจะเริ่มต้นปีนี้โดยการไปทำบุญ เราจะไปหนึ่งวัดถ้วนหนึ่งวัดถ้วน
อ่า อ่าฮะ จ้ะ
วัดอะไรนะหลงซานใช่
วันหลงซานเออเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนไม่รู้คนเยอะไหมนะไปดูกัน
ใช่ค่ะไปทำบุญกันค่ะ
ไปจ้า
นี่ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่วัดหลงซานแล้วจ้า มาง่ายมาก รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
ลงเดียวสิบ
แล้วก็ลงสถานีหลงซาน บี แอล สิบ
อืม
ขึ้นประตูหนึ่งเลี้ยวขวาเดินมาเลยถึงสองร้อยเมตร
อืม อืม
ก็แน่นอนล่ะ วันนี้คนเยอะอยู่แล้ว
<laughs>
วัน
ธรรมชาติ
อ่าเอาเลิกเอาเลิกจ้า ต้นปีเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระด้านในไปไหว้ด้านในกันไหว้พระจ้า ทางเข้าคือเข้าขวานะคะ แล้วก็ออกทางซ้ายนะคะ ไปกันค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ที่นี่ต้องมีน้ำพุอย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่น้ำพุน้ำตกนี่ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ เราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินเลี้ยวมาซ้ายใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายมา
ใช่ใช่แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆมันจะมีร้านข้าวหมูกรอบที่มันดังๆอ่ะ ก็คือมีคนเยอะมาก แต่คิดว่าครึ่งหนึ่งของร้านน่าจะเป็นคนไทยแหละ <laughs> ทีนี้ก็เลยไม่รอใช่ไหมแล้วก็เดินเลยมาก็จะเป็นอาคารเก่า ไม่รู้ชื่ออีกแล้วเนี่ย สวยดีแต่ว่าวันนี้เขาปิดอะค่ะ ก็เลยได้ถ่ายรูปแต่ข้างนอก สวยดีสวยดีถ้าใครมาแล้วเขาเปิดก็อย่าลืมเข้าไปถ่ายรูปกันข้างในนะคะ ในนี้ก็จะเป็นอาคารเก่าค่ะ แบบเป็นอิฐนะเนาะ
ครับ
โอ้สวยมากเลยอะถ่ายรูปสวยออกแนวคลาสสิกคลาสสิกสวยดีสวยดีเลิศเลิศ
อืม
ใครค่ะทุกคนคะหมอเดินงงๆเข้ามา ไม่รู้หรอกคนเยอะ
อืม
<laughs> ก็เลยเดินเลี้ยวเข้ามามันเป็นร้าน local แน่นอน
อืม อืม
ขายอะไรยังไม่รู้เลย แต่รู้ว่าน่ากินมากจากรูป
อืม
เดี๋ยวไปหารูปแปะให้ดู
อืม
แล้วก็ใช้ Google Translate เอาอย่างเดียวเลยจ้า
ครับจริงจริง
feel ร้านดีมากเหมือนเปิดมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
จริง
ชูเย่อ่านผิดปะวะ
<laughs>
น่าจะผิดแหละ
อืม
เออ
นะครับ
แล้วจะดูจากป้ายเนี่ยเขาน่าจะมีคนมากินเยอะอ้าวขาหมูอร่อยมีคนไทยมากินด้วยเว้ย
มีเมนู เออ อ้าวเหรอ
นี่ไงเออ
เออปีอะไรวะสองห้าหกหก
เนี่ยเหมือนแบบว่าใครกินแล้วก็เขียนลายเซ็นไว้อันนี้เก๋มากอะอะไรเงี้ยก็คนกินเยอะมากเลยนะคะ
เออมาเขียนเขียนเขียนเออ เออ
ก็คือจะอยู่ตรงแยกเลย
อืม
เดินจากวัดมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหมแล้วก็เดินตรงมาเลยค่ะจะอยู่แยกใหญ่ๆจะอยู่ตรงแยก
เลี้ยวซ้าย ตรงมาเลยอ่าอยู่ก่อนถึงแยกอืม
ใช่ใช่
ถูกถูก
ใช่ใช่เดี๋ยวเราดูวู่วามากห้าถ้วยไม่รู้อะไรบ้างเหมือนกันเอา Google แปล
เออเออไม่รู้อะสั่งไปเรื่อยมั่วๆโอเคเดี๋ยวรอกินครับ
มาแล้วเป็นถ้วยน้อยๆหมดเลยค่ะน่ารักดีไม่รู้ด้วยว่ามีอะไรบ้างอันนี้เป็นต้มเลือดหมูแหละเดาได้อ่าส่วนอันนี้ก็คืออะไรไม่รู้
อืมอืม ไม่รู้เออเหมือนเย็นตาโฟเลย
<laughs> แต่ทุกคนสั่ง ใช่ใช่ใช่จำไม่ได้ว่าสั่งอะไรไปบ้างในเป็นเต้าหู้ค่ะแล้วอันนี้ก็คือเป็นผักลวกแล้วก็เหลือของทอดอีกอันหนึ่ง
เออ มาดูกัน สรุปแล้วอันนี้คืออะไร
เหลือข้าวหมูตุ๋นยังไม่มาป่ะ
เอออย่าง
ถ้าอันนี้เป็นนึ่งเปล่า
อืม
นั่นหรอ
อืม
อืมเพราะว่าเรากดไปอีกอันหนึ่งใช่ไหม
อืม
อันนี้เหมือนเป็น อะไรนะกุ้ยช่ายอ่ะ
เออ
กุ้ยช่ายนึ่ง feel เหมือนกุ้ยช่ายนึ่งมีไส้ข้างในแล้วก็ราดซอสซอสเย็นตาโฟ
เออกูใช่เรื่อง เออ เออ งง
มีไส้อยู่ข้างในเนี่ย ก็รสชาติแปลกๆ
<laughs> ไม่เคยกิน โอเคกินต่อ อ่ะ
อือหือมาแล้วค่ะอีกหนึ่งข้าวหน้าหมูข้าวขาหมู
อ่า ข้าวขาหมูเออหมูซีอิ๊ว
feel เหมือนเอาขาหมูไปสับเลยอะแล้วก็แบบ ราดมาบนข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ใช่อันนี้คือถ้วยใหญ่แล้วนะ
อืม
<laughs> สั่งกินสองคนค่ะชอบเต้าหู้
จ้ะ
เต้าหู้อร่อยเต้าหู้อร่อยชอบเต้าหู้เต้าหู้อร่อย
เออเต้าหู้อร่อย อืม
อืมเยอะ
อืมเต้าหู้ดีมาก
อืม โอเค
เออกินต่อครับคนเยอะ
กิน ใช่รีบกินรีบไปเลยร้านอยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ
ได้
มันเป็นรสชาติของเวลาที่เรามาเที่ยวต่างประเทศเนาะประเทศที่เราแบบไม่คุ้นเคยอะไรเงี้ยแล้วก็กินอาหารแบบ
อืม
local พื้นเมืองอะไรเงี้ยเขาก็โอเคนะคือเขาก็ก็แบบหาวิธีเสิร์ฟหาวิธีคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยเออก็โอเคนะคะแปลกๆดี
แปลกๆดี เออ
อันนี้ก็เป็นตลาด
ครับ
ชื่ออะไรไม่รู้จะเดินเข้าไปดูไหม
ไม่รู้
ว่ามันไม่ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
เหมือนเจ้าแม่ทับทิมมากกว่า
มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
อืม
ไปดีกว่าไหม อันนี้จะเป็นร้านชาอีกร้านหนึ่งนะคะชื่อร้านคอมบาย เราก็จะกินชานมไข่มุกกันอีกแล้วนะคะตัวแตกนิดหน่อย
กลางวันกินได้
แต่ทุกที่เดินมาคิวจะแน่นมากแล้วในซีเหมือนตีก็คิวคิวแน่นมากอันนี้จังหวะดีอีกแล้วจ้ะเดินมาไม่มีคน ประมาณสามคิวได้ไหมได้ปะเออสามคิวเราสั่งไปแล้วนะคะเดี๋ยวรอกันแค่
ประมาณนั้น
อีกหนึ่งเมนูที่เราต้องไม่พลาดนะคะเมื่อมาไต้หวันชานมไข่มุก
อืม
แก้วที่เท่าไหร่แล้วสองเอง
แค่ของเอง
เออเรา save พุงเหรอ
เพื่อ
ไปกินอย่างอื่นแทนอะไรอย่างงี้
เออ ไปกินของมันๆอย่างอื่นแทน
ใช่ใช่ใช่เจ็ดสิบห้าบาทโนเจ็ดสิบห้าเหรียญไต้หวัน
เออประมาณแปดสิบได้
สักแปดสิบได้ไหม
แปดสิบเซนเซ
ร้านนี้คนเยอะอยู่นะคะเดินผ่านเนี่ยคอมบาย
ชื่อร้าน คอมคัมบาย คำบายหรือคำป้าย <laughs> อันนี้เมนู best seller ครับ
มันมีเหมือนเป็น มันมีไข่มุกใช่ป่ะ
อืม
แล้วมันก็เป็นเส้นๆอ่ะ
อ้าวเหรอ
อืม เหมือน รสช่องสิงคโปร์อ่ะ
อ้าวเหรอ
ที่เป็นเส้นๆอ่ะ
อ่า
นี่สั่ง normal หมด
เออ
แล้วก็คือ หนูว่ามันหวานว่ะ เออ มันเหมือนมีลอดช่องข้างในด้วยอ่ะ
อืม
อืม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 
เออเออเออเห็นแล้วเนี่ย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  เห็นแล้วเนี่ย
<laughs>
สละชีพมาก
ไข่มุกหนึบอ่ะ
อ้าวเหรอ
เม็ดใหญ่นุ่มหนึบ บอกว่ามันหวานกว่าร้านอื่นๆ ในความ normal เนี่ย หนึบมาก แต่ไม่ค่อยชาเท่าไหร่เนาะ ชาไม่ชัด
หนุบ
แต่ไข่มุกหนึบมากอ่ะ
ชอบอืมชอบไข่มุก
ไข่มุกนุ่มหนึบ อืม เอาล่ะ โอเค ไปกันค่ะ อันนี้เป็นเซเว่นนะคะ จะเป็นคอนเซปต์เล เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในกันค่ะ อืม เมื่อวานกินอันนี้ไปค่ะ เป็น เอ ห้า เนื้อ เอ ห้า อร่อย มีหลายอันให้เลือกเลย ยังกินไม่ครบเลยจ้า อันนี้เป็นโรงหนังค่ะ คนเยอะมาก
เออ
ตะกี้คือเห็นแถวยาวมาก มันมีหนังที่กำลังโปรโมทอยู่ใช่ไหม
หนังใหม่หนังใหม่
ที่คุณคุณเฉินหลงกับโจเหวินฟ้า
ใช่ ไม่ใช่จวนหลง
อ้าวไม่ใช่ เออมั่วอีกอะ
ไม่ใช่โจเวนฟ้าเขาไม่สวย
อ้าวไม่ใช่อีก <laughs> อ๋อหลิวเต๋อหัว
หรือเต๋อหัวกับ
<laughs> เออ คนเยอะเหมือนกันเนาะ นี่นี่เขาไปดูเรื่องนี้กันเราเห็นในทีวี
เหลียงเฉาเว่ยกับ เหลียงเฉาเว่ยกับหลิวเต๋อหัว
เออเนี่ยแหละสองคนเนี้ยแหละ
เออ ซึ่งจริงๆที่
รู้จักแต่หน้าแต่จำชื่อไม่เคยได้
ที่ที่นี่ที่นี่เนี่ยเขาเรียกชื่อเหมือนบ้านเราเลยหลิวเต๋อหวา
เลี้ยวเต๋อหัวกันแล้วเช้าเลยเอ้ยนี่เลย
กับเหลียวเฉาหวา เออ ดูในทีวีนะ
คือจะบอกว่าคนเข้าคิวยาวมากเลยนะคะถูกไหมคนเยอะคนเยอะ
เออ
ที่นี่นะคะ แหล่งละลายซับของเรา ดองกี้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  นี่ชั้นอะไรแล้วอะ ถึงยัง
ถามนะครับ
ถึงแล้วเหรอ <laughs> ดองกี้ดีดองกี้ กี้ดีดองกี้ นี่แล้วถ้าเราซื้อของที่ดองกี้นะคะพอดีหมอไม่ได้ซื้อเยอะเนอะซื้อขนมมากุ๊บกิ๊บนิดหน่อยเราซื้อประมาณสองพันไต้หวันใช่ปะแล้วมันก็จะ tax refund ได้นะคะ เราได้คืนมาประมาณหนึ่งร้อยบาท <laughs> เขาให้มาเป็นเหรียญเลยนะ อันนี้ในเซเว่นจะมีพวกนี้ขายเยอะมากเลยนะคะ น่าจะคล้ายๆบ้านเราเนาะ น่ารัก มีตาบักด้วยเฮีย มีแก้วด้วย อ๋อ นี่เราแวะมากินข้าวแถวร้านแถวโรงแรมกันนะคะ คล้ายๆเมื่อกลางวันที่กินเลย
อืม
รายการอาหารคล้ายๆกันก็เป็นเป็นเมนูภาษาจีน
เออ
อืมแล้วก็ใช้ Google แปลเอานะคะ
อืม
<laughs> ไม่รู้อะไรบ้างประมาณสี่ห้าอย่างนี่แหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ เอมาแล้วค่ะ คือบอกสั่งไปห้าอย่างแล้วเหมือนคุณป้าเดินมาถามว่าเธอมากันกี่คนทำไมสั่งเยอะแยะ
สองคนทำไมกินเยอะจัง
ก็เลยอ๋อโอเคโอเคโอเคเขาบอกว่ามันเหมือนกัน ก็คือผมบอกว่ามันเป็นข้าว
ใช่ อ่า
เหมือนข้าวใส่ไปในต้มจืดฟัก อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
ใช่
น่าจะเป็นหมู
ซี่โครงหมู
อ่า
อ่าซี่โครง
ซี่โครงหมู ส่วนของเฮียค่ะ ก็เป็นเหมือนกันนะคะแต่ของเฮียเป็นเส้น
ใช่เป็นบะหมี่ อ่าเป็น
แล้วก็มีเต้าหู้
เป็นเต้าหู้
อ่า คุณป้าก็บอกว่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นเกาเหลา
เกาเหลาเขาบอกว่ามันเหมือนกันไม่ต้องกินเออ
อ่า เหมือนกัน ไม่ต้องสั่ง
น่ารัก
เสียเสีย
เชียร์เชี
เสียเสียขอบคุณครับ
ยร์ขอบคุณค่ะ อืมอยากบอกว่าโคตรดีอ่ะ
อร่อย
มันเป็นน้ำซุป ต้มจืด
อืม
ในกระดูกหมูต้องเหมือนกระดูกหมูมันคล้ายๆว่าเอากระดูกหมูเอาไปทอดแล้วเอาไปตุ๋น
อืม ตุ๋น กระดูกหมูตุ๋น ตุ๋นเออ
มันเหมือนทอดก่อนไหมแล้วเอาไปตุ๋นอ่ะผมไม่แน่ใจอ่ะมันเปื่อยมากเลยนะ
ไม่รู้อ่ะ อืม
แล้วก็คือแบบว่า กินหนาวหนาวอ่ะเอ้ย มันหนาวแล้วก็กินโซนร้อนๆนะคือมันดีมากเลยอ่ะแล้วน้ำซุปคือแบบดีมาก
เออ ดี เนี่ย คลุกไชเท้า
อืมเป็นแบบนี้ โอ้ยมันโอเคมาก
แล้วหมูแบบละลายในปากอ่ะ
ใช่ใช่แล้วคุณป้าพยายามพูดไทยด้วยนะคะน่ารักมากน่ารักมาก
ใช่
ใครอยู่แถวซีเหมินติงนะร้านนี้ให้มากิน เดี๋ยวขึ้นรูปหน้าร้านไว้ให้
อ่า ใช่ หมดชามอีกแล้ว อร่อยใช่ไหม ร้านนี้สุดยอดเลยอ่ะ
ร้อน
เหรอ
กินจะหมดแล้วมันยังร้อนอยู่เลย
อืม
อร่อยมากร้านนี้
เยี่ยมเอออร่อยจริง เนี่ยดูอันนี้ของเฮียฮะ เกลี้ยง คือไม่ใช่ว่าหิวนะแต่มันอร่อยเออแล้วแบบ อะไรนะ ซี่โครงหมูนุ่มมากนุ่มแบบละลายในปากเลยอะสุดยอดสุดยอดอ่ะใครแวะมาก็แนะนำเดี๋ยวถ่ายหน้าร้านให้ดูอีกทีแล้วกันนะ
ที่พูดไม่ได้เพราะหมูติดฟัน
<laughs> โอเค
นี่ร้านนี้นะคะ ข้าวซี่โครงหมูเขาจะมีป้ายใหญ่ ๆ อยู่
เออ
อยู่อยู่อยู่หน้าร้านด้วยฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวเดี๋ยวบอกข้ามถนนไปถ่ายให้ดูค่ะ
ฝั่งตรงข้าม
อร่อยจริงทุกคนร้านนี้ต้องโดน นี่เลยเซเว่นคิตตี้อันโด่งดังค่ะ ก็คือมันเป็นธีมอะเนาะเหมือนเมื่อตอนกลางวันที่เราไปแล้วมันเป็นเลอะ
เออ ใช่แล้ว
อ่าก็เป็นเซเว่นคิตตี้ที่ตกแต่งโดยทีมคิตตี้โอเค ไปกัน
ส่วนส่วนข้างๆนะใครอยากลอง
อ่ะ
นี่เลย ซูชิโร่ครับ
เออ
<laughs> ติดกันเลยจ้ะสะดวก